ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายพลินครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง อยู่อย่างมีพลังและกำลังใจ คือคนทุกวันนี้ต้องยอมรับภาพรวมทั้งหมด ทั้งประเทศเลยหรือว่าคนไทยทุกวันนี้ อยู่เขาเรียกว่ามีวิถีชีวิตอยู่แบบหดหู่ สิ้นหวังหมดกำลังใจ การเมืองก็มั่ววุ่น 5-6 ปีที่ผ่านมา วิถีชีวิตการเมือง ชนชั้นนำชนชั้นปกครอง เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ขัดแย้งด้วยอารมณ์ขัดแย้งด้วยความคิด ขัดแย้งด้วยความรู้สึก พุ่งเป้าเป้าหมายเพื่อชนะค้าคาน กันอย่างเดียว เนี่ยเห็นไหมสังคมทุกวันนี้เราถูกปลูกฝังพฤติกรรมแบบนั้นมาอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ชนชั้นนำมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอก 5% 10% ที่สามารถสร้างกระแสทางสื่อได้ ก็จะมาชักจูง ให้กลุ่มผู้คน คล้อยตาม ความมุ่งหวังแผนการของตัวเองเป็นแบบนี้ เปลี่ยนครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้ผู้คนมีความรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่นะ 80-90% เนี่ย มีความรู้สึกว่า มันสิ้นหวัง หดหู่ ไม่รู้จะใช้ชีวิตอย่างไร คนจนก็คือจนกรอบจนถาวร คนรวย มันก็รวยพุ่งเอาพุ่งเอา เห็นไหม นี่คือปัญหาที่เราแก้กันไม่ตก เมื่อปัญหาแบบนี้มันเขาเรียกว่าสะสมมายาวนาน6-7 ปี แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะจบง่ายๆด้วย จนกว่าประเทศไทยจะถูกแยก เป็นสองประเทศ ก็อาจจะไม่จบอีกเพราะอย่างเกาหลีเหนือใต้ ก็ไม่จบ สมัยก่อนเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ก็ไม่จบ ในที่สุดก็ต้องมารวมกันอยู่ดี นี่เห็นไหมแต่ไทยเนี่ยอาจจะยังไม่เคยลองถูกลองผิดในเรื่องการแยกประเทศกันการปกครองกัน มันก็เลยไม่รู้สำนึก ที่จริงนะสังคมโลกเป็นบทเรียนให้เราได้เป็นอย่างดี การแยก ความขัดแย้ง มันมีเขาเรียกมันมีตัวอย่างให้เห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ชนชั้นนำ ไม่ใช้สามัญเขาเรียกไม่เคยใช้สามัญสำนึก ไม่เคยใช้ภูมิปัญญาหรือสมอง พูดง่ายๆโง่ คิดไม่เป็นน่ะ อันไหนมันคือการแตกแยกในสังคม อันไหนคือการสามัคคีอันไหนคือความรักคือการปรองดอง คนพวกนี้โง่ คิดไม่เป็นแล้วก็ทำไม่เป็นด้วย ชนชั้นนำไม่มีทางที่จะปกครองสังคมไทยให้เขาเรียกว่าให้สงบสุขไปได้ เพราะอะไรด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนโง่ ถ้าเขาเป็นคนฉลาดนะมันต้องหายุทธวิธีในการปกครองด้วยความอบอุ่น จริงใจ นำบรรยากาศของความสามัคคี แต่เขาโง่ไงเขาทำไม่ได้ ฉะนั้นเราชาวบ้านอย่างพวกเรา คอยดูสิที่ผมพูดมาจริงไหม ถ้าทำได้ก็ทำมานานแล้วเขาทำไม่ได้ไง เรียกว่าชนชั้นปกครองไงไม่สามารถที่จะปกครอง ชนชั้นล่างอย่างพวกเราให้มันมีความให้มีชีวิตที่มีความสุขได้เขาทำไม่ได้หรอก เห็นไหม เพราะว่ายุทธวิธีในการคิด ความคิดและการกระทำของแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่าย ฝ่ายไหนมั่งอ่ะ ที่คิดทำให้ผู้คนอยู่ในสังคมนี้มีความสุขผมยังไม่เคยเห็นเลย มีแต่ความทุกข์ ไอ้ฝ่ายนี้คิดมาไอ้ฝ่ายหนึ่งมีความทุกข์ ไอ้ฝ่ายนั้นคิดมาอีกฝ่ายหนึ่งมีความทุกข์ ฉะนั้นเขาไม่มีภูมิปัญญาไม่มีความสามารถที่จะ คิดและทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ในสังคมนี้มีความสุขไปได้ เพราะว่าคิดทำที่ชนชั้นนำทำทุกวันนี้นะ เขาทำเพื่อตัวเขาเองทั้งสิ้น เขาไม่ได้ทำคนระดับชั้นล่างหรือชนชั้นกลางล่างลงมาเขาไม่เคยคิดทำแต่พูดตั้งเวทเขาเรียกโวหารสำนวนวาทกรรม ดึงคนชั้นล่างมาเป็น เครื่องมือ แค่นั้นเอง ก็เนี่ยคำตอบเห็นแล้วไม่ว่าเป็นยุคไหนสมัยไหน ฉะนั้นเราเป็นคนชั้นล่าง จะต้องเกิดความคิดอ่านเป็นของตัวเอง อย่าให้เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าครอบงำทางด้านความคิดและการกระทำของเรา แล้วก็ไปสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง สังคมทุกวันนี้น่าห่วงใย เขาบอกว่ามีคนกลาง คนกลางมันไม่มีไง ขนาดตัวมันยังเป็นกลางให้ตัวเองไม่ได้เลยมันจะเป็นคนกลางให้คนอื่นได้ยังไงฮะมันไม่มี อย่าไปแสวงหาความเป็นกลางของใครเลยในโลกนี้มันไม่มีหรอก มันอยู่ที่ว่าผลประโยชน์จะเกิดขึ้นกับใครกลางสำหรับคนไหนฮะ ฉะนั้นเราชาวบ้านธรรมดาต้องรู้ทันนะชนชั้นปกครองพยายามสร้างวาทกรรมโวหารให้พวกเราเคลิบเคลิ้มตาม เราต้องกลับมาฉุกคิดใหม่ เนี่ย คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยกำลังถูกชุกชักจูง จากคนชั้นนำด้วยวิธีการต่างๆสอดแทรกซึมซับเข้ามา ล้างสมองให้พวกเราได้เคลิบเคลิ้มตาม ผมว่าเราต้องตั้งสติคือวิถีชีวิตทุกวันนี้นะเมื่อเรา เขาเรียกว่าเมื่อเราหมดหวังในชนชั้นนำ ชนชั้นปกครองเนี่ยเราฝากความหวังไม่ได้ เมื่อไม่ได้ เราต้องฝากความหวังไว้ที่ชนชั้นปกครองที่เป็นตัวเราเอง เดี๋ยวช่วงหน้า มันจะฝากความหวังไว้ที่ตัวเราได้ไง พักครู่เดียวครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือกดีวันเพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกาบลินอีกครั้งครับ เมื่อชนชั้นปกครองเราไม่สามารถฝากอนาคตฝากความหวังฝากความสุขไว้ได้ เราจะต้องฝากไว้ที่ใคร ที่ตัวเรา ตัวเราเท่านั้นที่จะบัญชาการแห่งความสุขแห่งความสำเร็จ บัญชาการทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการก็คือไม่เดินตามชนชั้นนำที่มีความคิดผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน ผมไม่ได้บอกว่าคนชั้นนำต้องเลวทรามทุกอย่างนะ ความคิดผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน เราจะต้องไม่ทำตามไม่เชื่อไม่คิดตามไม่เคิมตาม เห็นไหมเราต้องดึงใจเรากลับมาสู่ที่ตั้งสู่มิติของวิถีชีวิตของเราที่ควรจะเป็น เราจะเริ่มต้นจากตรงไหน เริ่มต้นจากเพื่อนบ้านก่อน จำได้ไหมสมัยก่อน ตอนที่การเมืองไม่มีการแยกกลุ่มแยกฝ่ายแยกพวก เรายังใช้วิถีชีวิต มีพลังมีกำลังใจมีความอบอุ่นมีความสุขร่วมกันเอาแค่เพื่อนบ้านหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย ไม่ต้องไปคิดไกลหรอกใช่ไหมไอ้คนไกลมันไม่มีทางที่มาช่วยเราอะไรเราได้หรอก เป็นแค่การสร้างความหวังลมๆแรงๆให้พวกเราเคลิบเคลิ้มตามและกลายเป็นเหยื่อเครื่องมือพวกมันนะ ต่อไปนี้พวกเราตามหมู่บ้านต่างๆต้องไปคิดผนึกกำลังกันด้วยตัวเราเองด้วยกลไกของเราเอง ดึงความสามัคคีกลับมาสู่ครอบครัวและหมู่บ้าน ของเรา ต้องมีมิตรจิตมิตรใจต่อกัน ไม่ว่าคนจะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านเล็กหมู่บ้านใหญ่ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ต้องหันกลับมาคิดด้วยตัวเราเอง ใช้วิถีชีวิตด้วยตัวของเรา อย่าเอาการเมืองอย่าเอาสี เอาอะไรก็แล้วแต่มาสร้างเกาะ หรือมาสร้างกำแพงขวางกั้นในมิตรภาพที่พวกเราคนในหมู่บ้านที่มีอยู่ แล้วคุณได้อะไร ได้แต่ความขัดแย้งได้แต่ความทุกข์ คุณมีความสุขหรือเปล่า คุณบอกอยู่สีนี้ คุณบอกอยู่ฝ่ายการเมืองนี้ คุณมีความสุขเหรอ ผมไม่เห็นมีใครมีความสุขเลย คุณแฝงไปด้วยความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น คนเราเมื่อมีทุกข์แล้วมันจะมีพลังในการต่อสู้ต่อไปได้อย่างไร ผมไม่ได้บอกว่าห้ามคุณชอบการเมืองห้ามคุณชอบสีชอบได้แต่อย่าเป็นเครื่องมือและทาสรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นสีฝ่ายไหนก็ตามนะ คุณมีสิทธิ์ชอบ แต่ไม่ต้องถึงขั้นที่ต้องมาขัดแย้งกันเองในหมู่บ้านในครอบครัวคุณต้องดึงอารมณ์นี้ความรู้สึกนี้กลับคืนมาเขาเรียกว่าความรักความสามัคคีในครอบครัวในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านอื่นในอำเภอนี้อำเภออื่นตำบลอื่นจังหวัดอื่นดึงความรักความสามัคคีกลับมาสู่ที่ตั้งสู่บรรยากาศเดิมๆที่เราเคยมี อย่าไปหวังเรื่องแบบนี้จากคนชั้นนำชั้นปกครองเพราะมันไม่มีทางทำได้ไง เพราะที่มันทำทุกวันนี้ไม่ว่าเป็นใครก็ตามนะมันทำเพื่อพวกมันเอง ต่อไปนี้เราทำเพื่อพวกเราเองซะบ้างสิมันต้องคนที่เป็นชาวบ้านนะ ต้องทำเพื่อพวกเราเองก็คือดึงความสามัคคี เริ่มต้นจากชาวบ้าน ผมเห็นนะชาวนาเดี๋ยวนี้ ที่ออกมาเคลื่อนไหว เขาเป็นทุกข์ เป็นหนี้ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยไปจำนำราคาข้าว 15,000 18,000 ก็มี 13,000 ก็มีอยู่ที่คุณภาพของข้าวนะอย่าไปคิดว่า 15,000 จะได้ตลอดนะบางคนเข้าใจผิด ความชื้นข้าวไม่ได้เลย 13,000 ดอกหญ้าเยอะเกินไปอย่างเงี้ย วัชพืชดอกหญ้าเยอะติดมาเนี่ยปุ๊บคุณภาพข้าวไม่ดีมันก็ลดหลั่นลงไป แต่คือมาตรฐานก็คือ 15,000 เห็นไหม เพราะชาวนาเผชิญปัญหาตรงนี้ขึ้นมา มันก็เกิดปัญหาเมื่อรายได้ไม่พอจ่าย เมื่อรายได้ไม่พอจ่ายเพราะว่าเป็นหนี้เยอะชาวนาอย่าลืมนะ เป็นหนี้เยอะ คุณจะประกันราคา 20,000 บาทก็ยังเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิมชาวนา ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าชาวนาทำงานปีละครั้งสองครั้ง ครั้งหนึ่งก็4 เดือนเข้าไปแล้ว อย่างเร็วที่สุดก็คือ3 เดือนครึ่งแหละ ถึงมีการเก็บเกี่ยว แต่ถัวเฉลี่ยคือ4 เดือนแล้วกันหนึ่งฤดูกาล เห็นไหม แล้วเวลาที่เหลือล่ะ ชาวนาไม่ได้ทำไม่ได้มีรายได้ต่อเนื่อง ปีหนึ่งมีรายได้บางจังหวัดบางพื้นที่ ปีหนึ่งมีรายได้แค่ครั้งเดียว